สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ rungrang นะ เราอยู่ที่บ้านต้นไม้เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ฝนตกเยอะมากๆเลย ตอนนี้น้ำป่าก็ไหลมาทางลำธาร ด้านล่างบ้านต้นไม้แล้วนะ ถือว่าสดชื่นมากๆ แล้วก็ ถือว่าเป็นการเข้าช่วงฤดูฝนแบบเต็มตัวเลยนะ เพราะว่ามีน้ำป่าไหลมาเต็มลำธารของเราแล้วนะ ก็ถือว่าได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องเล่านะทุกคน เรื่องสมัยแต่ก่อนสมัยรุ่นตารุ่นน้องของตาพี่น้องของตาก็ประมาณ60-70 ปีที่ผ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยว่าเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามกดแชร์ให้ rungrang ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สร้างสรรค์คลิปดีๆ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมารับฟังกันเลยว่าสำหรับเรื่องเล่านี้จะเป็นยังไงกันบ้างใครที่มีความเชื่อส่วนตัวอะไรยังไงก็ใช้วิจารณญาณหรือว่าพิจารณาก่อนที่จะเชื่อนะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่นะ ความจริงมีแค่ไหนเราก็ไม่อาจทราบได้นะเล่าเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินแบบนี้นะทุกคนไปรับฟังกันเลยสมัยก่อนที่บริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะ ประมาณ 2-3 อำเภอแถบบริเวณนี้ยังเป็นป่าลึกอยู่นะทุกคน อาชีพของคนในสมัยก่อนก็จะมีการตัดหวายกำพรวนหรือว่าขึ้นไปล่าสัตว์เพื่อเอามาค้าขายหรือไม่ก็ทำเป็นของใช้ หรือว่าล่าเอามาเพื่อทำเป็นอาหารนะทุกคน ซึ่งในของที่คนสมัยก่อนซื้อมันก็มีไม่เยอะนะ เช่นไอ้ เกลือ กะปิ หอมกระเทียม พริกก็แทบไม่ต้องซื้อเลยนะทุกอย่างเขาจะทำกินเองหมด แล้วสมัยแต่ก่อนเขาจะออกป่าไปล่าสัตว์นี่ไม่ได้ไปวันหรือ2วันนะเขาจะหอบห่อข้าวสารไปแบบ เป็นกระสอบใหญ่ๆเลยนะเพื่อไปสร้างที่พัก หรือเขาสมัยก่อนเขาเรียกว่าทับนะไปตั้งทับ ทับก็คือที่พักอะไรแบบนี้แหละส่วนมากเขาจะนิยมไปสร้างทับหรือที่พักใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะทุกคนเพื่อที่ จะหาปลาหาอะไร กินเป็นอาหารในขณะที่พัก หลายๆวันหรือว่าเป็นเดือนอะไรแบบนั้นนะเพื่อที่จะหาของป่าผลไม้สมุนไพรหรือไม่ก็หวายนะทุกคนแล้วเวลาไปป่าเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะทุกคนเขาพาญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชาย หรือว่าคนที่ มี ใจรักที่จะไปป่าได้คือไม่หวาดกลัวความ อะไรหลายๆอย่างที่จะไปเจอในป่าผู้หญิงเขาก็ไปกันนะทุกคนแต่ต้องมีความ ห้าวหน่อยๆอะไรแบบนี้นะ นั่นแหละไปกันประมาณ 4-5 คนไปอยู่เป็นเดือนเลยนะเพื่อที่จะล่าสัตว์หาของป่าหรือหาสมุนไพรนั่นเอง แล้ว เวลาไปเนี่ยมันก็จะมีคนหลาย อายุหลายช่วงหลายวัยนะ จะมี คนที่อายุเยอะหน่อยก็จะคอยบอกน้องๆหรือว่าคนที่อายุน้อยว่าต้องทำยังไงกันบ้างเวลาเข้าไปในป่าคือต้องมีกฎ อะไรห้ามทำอะไรแบบว่าข้อห้ามเยอะมากๆนะในป่าห้ามพูดอย่างงู้นห้ามทำอย่างนี้ เยอะแยะไปหมดนะ แล้วเวลาเดินทางเขาจะล่องเรือหางยาวไปนะคนที่อยู่ติดแม่น้ำเนี่ยเขาจะมีเรือหางยาวล่องขึ้นไป แม่น้ำก็คือคลองประจำอำเภอนั่นแหละคลองใหญ่ๆเลยนะ คลองก็คือ เป็นแหล่งรวมของลำธารหลายๆสายบนภูเขาไหลรวมลงไปในคลองใหญ่นะที่เรือสินค้าสามารถเล่นได้ในคลองนั้นนะ นั่นแหละก็ไปมากับเรือหางยาวแล้วก็เวลาอยู่บนเรือ เขาก็ เตือนก็บอกกล่าวน้องๆว่าควรทำอย่างไรทำตัวยังไงเวลาไปอยู่ในทัพหรือว่าอยู่ในป่านะ คนที่อายุน้อยกว่าก็ต้องทำตามแล้วก็ต้องรับฟังแบบว่า ฟังรุ่นพี่อะไรประมาณนั้นนะทุกคน เราต้องก่อไฟไล่ยุงด้วยนะทุกคนบนนี้ ยุงเยอะแล้วช่วงฝนตกด้วยนะ ยุงริ้นเยอะมากๆ หลังจากฟัง ผู้อาวุโสหรือว่าคนที่อายุเยอะกว่าบอกว่าห้ามทำอะไรยังไงปฏิบัติตัวยังไงเมื่ออยู่ในทัพหรือว่าในที่พักกลางป่า ก็พอถึงแหล่งทำเลที่น่าพักน่าอยู่เขาก็จอดเรือแล้วก็ สร้างที่พักกันก็สร้างแบบง่ายๆนะ มุงใบ แร่หรือใบ ที่มันคล้ายๆกับใบหวายนะทุกคนทำเป็นที่พักแบบง่ายๆ ปูใบนั้นเหมือนกันหาใบไม้ใบอะไรปูแบบที่พักของชาวป่าแล้ว ก็ออกไปหาอาหารในมื้อเย็นก็ล่าปลาล่าอะไรแบบนี้นะ ก็มีคนพูดว่าโห ให้ได้ปลาตัวโตๆทีว่าอะไรอย่างนี้นะ ก็คือ คนที่พูดก็จะเป็นแบบว่าคนที่ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้อะไรเท่าไหร่นะ พอไปหาปลาก็หาด้วย กับดักสมัยโบราณนะไม่มีเบ็ดไม่มีอะไรก็จับปลามาได้ตัวใหญ่มากๆเลยนะทุกคนตัวใหญ่เกือบเท่าลำเรือเลยนะ คือใหญ่มากๆแล้วก็ทีนี้แต่ละคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยได้ปลาตัวใหญ่เพราะว่าสมัยก่อนนั้น ริมคลองใหญ่แบบนั้นก็จะมีปลาที่ขนาดใหญ่นะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ เอาขึ้นมาได้ก็ช่วยกัน ขอดเกล็ดเนี่ย เขาเล่าให้ฟังนะว่าแทบจะต้องเอาจอบหรือว่า จอบถากหรือว่าขอดเกล็ดเลยนะขนาดเกล็ดมันก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่แล้วนะทุกคน นั่นแหละแล้วก็ช่วยกันทำ พอตกดึกมาก็ ฝันร้ายฝันว่ามีคนแต่งชุดแบบโบราณนี่แหละเอามีดดาบนะมาเจาะหน้ามีดดาบมาเจาะหน้าคนที่อายุเยอะที่สุดนะ คนที่อายุเยอะแล้วก็อาวุโสที่สุดในทีมที่มาเอามีดดาบชี้ว่าโอ้ทำอย่างนี้ได้ยังไง มาเอาของแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอดีแน่ อะไรแบบนี้นะ ทุกไอคนที่ฝันนี่ก็สะดุ้งตื่น พอมาตอนเช้านะทุกคน หลายๆคนที่กินปลาตัวนั้นไปก็ ท้องเสียกันเป็นแถวเลยนะแล้วก็ตอนแรกก็ไป ถ่ายอุจจาระไกลๆพอหลังก็ขยับ ใกล้ใกล้ใกล้เรื่อยเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วไม่มีแรงแล้วนะทุกคน จะ มารอดอยู่ประมาณ2คนนะไปกันประมาณ5 6 7คนรอดอยู่2คนนะทุกคน นั่นก็คือเป็นการปากพล่อยของคนที่พูดพล่อยว่าโหให้ได้ตัวใหญ่ๆที่ว่าทำนู่นทำนี่คืออยู่ในป่าเขาไม่พูดอะไรประมาณนี้ นิ่งได้นิ่งนะเขาจะไม่พูดแบบนี้กันนะทุกคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์กับทีมนั้นที่ไปด้วยเลยนะ นี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่ว่า ให้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ตื่นเต้น เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งเล่าเราก็นั่งฟังแบบนี้มันได้บรรยากาศแล้วก็ทำให้นึกภาพตามไปเพราะว่าสมัยนี้จะไม่มีเรื่องราวแบบนั้นให้เราได้เห็นแล้วนะนอกจาก ฟังคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเล่าให้เราฟังนะทุกคนเชื่อได้หรือเชื่อ ไม่เชื่อยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะว่าเราจะเชื่อ ไหมหรือว่าเป็นไปได้ไหมก็แล้วแต่ ความคิดเห็นของแต่ละคนก็จะมีอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะ ก็คือขึ้นไปหาหวายในป่านะ ซึ่ง แต่ก่อนนี่เป็นที่จับจองกันเลยแหล่งไหนหรือว่าบริเวณไหนที่มีหวายเยอะๆเขาก็จะขึ้นไปหากันแล้วก็ จะมีอยู่ที่หนึ่งที่ว่าตาน่ะไปหา แล้วไปตัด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 แบบโหตรงนี้แกก็คิดในใจนะว่าโหตรงนี้รอดพ้นสายตาคนหาหวายได้ยังไงนะมันมีอยู่แบบหย่อมใหญ่แบบกระเซิงใหญ่ มากๆเลยนะแต่ไม่มีใครเอานะทุกคนบริเวณนั้นจะมีแหล่งน้ำอยู่ด้วยนะแหล่งน้ำแอ่งน้ำใสมากๆแกก็ไปตัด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 แล้วก็ขดขดขดไว้ม้วนใหญ่เลยนะแล้วก็ พอเวลาตัดใช่ไหม มันจะมีเศษหรือว่ากิ่งไม้อะไรก็ร่วงลงไปในน้ำใช่ไหม แกก็พอตัดเสร็จนะแกก็ล้วงล้วงเอาขยะอะไรที่ลงไปในแหล่งน้ำนั่นแหละกวาดขึ้นมาจนแอ่งน้ำนั้นใสสะอาดไม่มีกิ่งไม้หรือเศษหวายที่แกตัดแล้วมันร่วงลงไปเลยนะแกก็นอนค้างคืนนึงแล้วก็พอตอนเช้าก็ขนหวายแบบหอบเบ้อเร่อเลยที่แกไปตัดตรงนั้นได้นะ ลงไปแบบสบายใจแบบโหกูไม่ต้องไปไกลแล้วนะกูมาแค่นี้กูก็ได้เยอะมากๆแล้วนะตาคิดอย่างนั้นพอลงมาข้างล่างเจอตอนนั้นตาอายุประมาณ15-16นะมาเจอคนแก่ ลงมาข้างล่างเจอคนแก่ ก็คือบริเวณหมู่บ้านแล้วนะ เจอคนแก่ถาม เอ้า มึงไปตัดหวายตรงไหนเนี่ย ทำไมได้เยอะขนาดนี้ แกบอกว่าก็บนแอ่งบนหุบตรงนั้นเนี่ย ไปไม่ไกลเท่าไหร่ มีหุบแล้วก็มีแอ่งน้ำ คนแก่นั้นแบบตกใจหน้าถอดสีว่า เอ้า ทำไมเอ็งรอดมาได้ยังไง ตรงนั้นแรงมากๆเลยนะ ใครไปตรงนั้นนี่ ไม่รอดกลับมาเลยนะ แบบถ้ารอดก็จะเป็นไข้เป็นอะไรหนักเลยอะไรเงี้ย คือตรงนั้นอ่ะ มีเจ้าที่เฝ้าอยู่ที่แอ่งน้ำนั้นคือแรงมากๆ ใครไปตัดหวายตรงนั้นเนี่ยเป็นว่าไม่ทันได้ตัดนะ ก็โดนหลอกหัวโกรนมาทุกรายนะ แต่ตาจะมีเคล็ดอย่างหนึ่ง มีคาถาดีอยู่อย่างหนึ่งที่แกไปแล้วแกก็ท่องทุกครั้งนะ ก่อนตัดหวาย ท่องคาถาว่า
โอมพระธรณีสารกูจะผลาญจัญไร อุบาทว์ได้แก่พระไพร เสนียดจัญไรได้แก่พระธรณี สวัสดีได้แก่กู
หลังจากแกท่องคาถานั้นแล้วนะ แกก็ตัดหวายได้สบายใจแล้วก็นอนหลับสนิทไม่มีอะไรมาทำให้แกต้องลำบากใจหรือกล้ำกลายหลอกหลอนแกในเวลากลางคืนเลยนะ ก็หลับสนิทตอนเช้าก็ขนหวายลงมาที่หมู่บ้าน เอาไปขายได้แบบหน้าตาเฉยนะ คนเฒ่าคนแก่นั้นก็ประหลาดใจ เพราะว่าตาไม่ได้บอกนะว่าแกมีเคล็ดลับอะไร แกก็ยิ้มยิ้มแบบ เขาเรียกว่าคนในสมัยโบราณเขาเรียกว่ายิ้มยิ้มแบบมีภูมิอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยบอกอะไรกันนะ แต่เวลาถ้าใครผ่านเรื่องร้ายๆอะไรมาได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย เขาก็จะยกย่องนับถือว่า โอ้โห พรานคนนี้มีความสามารถ มีของขลัง มีเวทมนต์คาถาเก่งมากๆ อะไรแบบนี้ก็จะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปที่ได้ยินข่าวนะทุกคน เป็นที่ร่ำลือเลยอะไรประมาณนั้น นี่ก็เป็นสองเรื่องนี้นะที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในช่วงฝนตกแบบนี้นะ ไม่ได้ไปไหนทำกิจกรรมอะไรก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังหวังว่าคงจะมีความบันเทิงหรือว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกใจกันบ้างนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ My rungrang ด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คอมเมนต์มาด้วยนะ ใครดูจนถึงนาทีสุดท้ายตอนนี้นะ คอมเมนต์มาด้วยว่าดูจบจ้า ดูจบจ้านะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ พาทุกคนมาฟังประสบการณ์ของคุณตาที่เป็นนายพราน แล้วก็ไปตัดหวายในป่านะ แล้วก็ เจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนนะ